อยากฟังเพลงจากนายกอีกสักเพลงไหมครับ
ค่ะ
มันยังเบาอยู่นะครับ อยากฟังอีกสักเพลงขอเสียงดังๆหน่อยครับเสียง
เอาไล่ใหม่ไล่ใหม่
ไล่ใหม่ไล่ใหม่
ขอเสียงก่อนฝั่งซ้ายก่อนนะคะ
ฝั่งซ้าย
ขอพี่น้องที่อยากฟังท่านนายกในดวงใจร้องเพลงอีกสักครั้งฝั่งซ้ายหน่อยค่ะ
ฝั่งซ้ายทำการบ้านดีมากขอเสียงพร้อมกันตรงกลางตรงกลางดังๆโอ้โหเยี่ยมมาก ฝั่งขวาฝั่งขวาดังๆสงสัยต้องได้ฟังแล้วแหละ
ทีนี้เตรียมความพร้อมเตรียมความพร้อมขอเสียงกรี๊ดดังๆพร้อมๆกันให้กับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรด้วยค่ะ โอ้โห
เอาละครับท่านที่เคารพครับเนื่องจากว่าศิลปินยอดนิยมของเราได้ลงไปพบปะมิตรรักแฟนเพลง
ขอโทษนะฮะ
ถึงบริเวณด้านล่างเวที
โทษฮะ
ครับ
ท่านโฆษกวงลูกทุ่งยังไม่กลับเหรอ
ผมเป็นโฆษกประจำตัวศิลปินฮะ
อ๋อครับผมคิดว่าท่านกลับไปแล้ว
เราจะได้พบกับบทเพลงที่เราจะดิ้นกันชนิดที่เรียกว่าไม่มีเหตุไม่มีผล เราจะลุกขึ้นมาเต้นกันให้ไฟลุก เพราะท่านนายกทักษิณจะร้องเพลงที่มันเกินกว่าจะคาดหมาย มันเกินกว่าครูอังคณาจะจัดการได้
โอ้โห
พบกับเพลงเชียงรายลำลึกครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ไอ้นี่เขาเรียกว่าโฆษณาเกินสรรพคุณ นาทีหนึ่งซึ่งยังฝังใจ เชียงรายฟ้าแจ่ม คืนนั้นว่าแวมด้วยแสงจันทรา นภาสดใส น้ำตกเย็น
ได้ลมพลิ้วผ่านแรงซึมผิวกาย คืนนั้นเชียงรายมีเธอและฉันร่วมสัมพันธ์ไม่คลาย หนาวเย็นเย็นยิ่งเราอิงซบกัน ดวงจันทร์คล้อยต่ำ คืนนั้นยังจำฟากฟ้าราตรีที่มีจันทรา ฉันไหนมาลืมรักเราเคยสร้าง
ริมฝั่งเชียงราย เมื่อคืนเดือนงายนิยายสวาดบาดหัวใจไม่ลืม
แฟนเพลงที่ลุกขึ้นดิ้นเพลงนี้ระวังกระทบกระทั่งกันนะฮะระวังเหยียบแข้งเหยียบขากันเพลงมันๆมากนะฮะ
อย่าเพิ่งหลับอย่าเพิ่งหลับ
หนาวลมยังยิง
เราอิงซบกัน ดวงจันทร์คล้อยตาม คืนนั้นยังจำ
ฟ้าราตรี ที่มีจันทราย จะไหนมาลืมรักเราเคยสร้าง
ริมฝั่งเชียงราย เมื่อคืนเดือนงายนิยายสวาทบาดหัวใจไม่ลืม
เป็นเพลงที่ทำให้ทุกคนลุกขึ้นดิ้นจนแผ่นดินสะท้านสะเทือน 9.4 ริกเตอร์
ขอเสียงหน่อย อย่าเพิ่งหลับนะครับ
ท่านครับเพลงปูไข่ไก่หลงท่านพอได้ไหมฮะ
ได้หมดนะครับ
คนงามครับท่านครับ
ตอนนี้มันดึกแล้วร้องได้ทุกเพลงเพลงอะไรก็ร้อง
โอ้โหโยกซ้ายโยกขวาหน่อย
ฝั่งนี้ลุกขึ้นมาเต้นได้นะครับเต้นได้ครับ
เอาเลยครับ อย่างง่วงนะเพิ่งง่วงนะครับ
ช่วง ใครรักทักษิณขอเสียงอีกทีได้ไหม
คนงามขอไป
ตามวาสนา
ที่ไม่มีปริญญ
าขวัญตาม
องหน้าทำเมิน
ลืมได้ลืมไป
ลืมไปลืมได้
ก็เชิญ ที่จนคนไร้เงิน
เดินย่ำตอกน้อง
บอกว่าโซ
เต้นให้คุ้มกับข้ามแดนกันมาหน่อย
กอดกับคนจนหน้ามนจะบ่นว่าเหม็น
กอดคนดีที่เป็น
เนื้อเย็นใจ
เต้นตาโต
ชื่นอก
ชื่นใจ ชื่นใจ
และผัวใหม่มันโก
ตกเย็นนั่งเบนโชก็อย่างนี้ถึงลืมพี่ชาวนา
ไก่ลง น้องคงนี่ไก่เต็มท้อง
ฝั่งนี้เต้นต่อไปครับเต้นต่อไปครับเต้นต่อไป
น้ำนองลอยล่องทาลา
เป็นการร้องเพลงประเภททีมนะครับ
ก็เต็มตัวเต็มตัวผัวก็ไม่มา หน้าอายและขายหน้า แม่ปู่จ๋าเป็นดารากลางแอ
ตุ้งแวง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 
ตุ้งแวงตุ้งแวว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 
กันที่น้องมีผัวใหม่ไปนาน
เอาเสียงขอเสียงหน่อย
ให้ทานเกื้อหนุนรุนแรง
เป็นการร้องเพลงประเภททีมครับ
แม่นายไกลลงจากดงหวังจะส่องแสง
ถูกกินจนสิ้นแรงแสงเลยลอยนอนตามซอยโสมโส
ม
ตุ้งแวงตุ้งแวงตุ้งแวง
นี่เป็นคอนเสิร์ตแรกและคอนเสิร์ตเดียวในโลก
ครับ
ที่จำนวนคนร้องกับคนฟังใกล้เคียงกันอย่างยิ่งครับ
ครับ ครับ เอาละมั้งครับ มีอีกเหรอครับ ใครมีหน้ากากโชว์หน้ากากหน่อยครับใครมีหน้ากากโชว์หน้ากากนะฮะ
มีหน้ากากเลย ในโลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอนยิ่งไรใจร้อนยอกย้อนกันปีปน กิ่งกอกลักลวงกันเวียนวน ฉันจึงเกลียดคนมาลักเราสุขสำราญ
ให้เราจ๋าได้ลองหันมายิ้มหน่อยสิ ที่ยิ้มดีที่รักยิ้มนาน อย่าด่วนใจดำทำลำคาญฉันจะแต่งงานกับเธอใต้แสงเดือน
ฟ้าเป็นมูล มียุงเป็นเพื่อน
ฉันมีพื้นดินเมื่อหนังพื้นเรือน
ลุกขึ้นมาเต้นได้นะครับ
เตือนให้สุขใจ
ไม่เชื่ออีกแล้วหัวใจของพวกมนุษย์ เยอะเยอะเยอะฉุดฉันให้ร้องไห้ จะอยู่กับเธอจนวันตายเพราะไม่มีใครซื่อเหมือนเธอแล้วเล่าจา
ขอเสียงหน่อยครับขอเสียงแบบขวาหน่อยครับขอเสียงหน่อย
ดังดัง ขอเสียงดังดังหน่อยพี่น้องคนเสื้อแดง
เอาไฟ follow หน่อยไฟ follow หน่อย เอาสาดไฟหน่อยครับ
น้องสาว หิวข้าวและก็แต่งลำบาย
นี่ยังมีอีกนะครับ
ทำบุญมาแต่ปางใด
ฝั่งขวาครับฝั่งขวาฝั่งขวาขอเสียงหน่อยครับขอเสียงหน่อยครับ
บ้านอยู่ทางทิศไหน
สงสัยจะเป็นเทพธิดา
ทำแรงแปลงร่างลงมาหลอกล่อนวิญญาให้ข้าเป็นบ้าคลั่งตา
ฝั่งซ้ายครับฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายขอเสียงหน่อยครับขอเสียงหน่อย
นักหาอ่านออกสบาย
หนังสือนิยายเขาว่า
เอาละครับ
ด้วยพืชพิง
หนุ่มสุพรรณ
ฟันว่า
ข้างหน้าครับข้างหน้าข้างหน้าตรงกลางขอเสียงนะครับขอเสียงเลย
ดวงใจฝันใฝ่รักจริงเพราะว่าแอบ
เดี๋ยวทำตัวให้เป็นสงกรานต์นะให้เป็นสงกรานต์
ก็ลงละเลือนกะลอน น้ำเค็มไหลขึ้นก็จืดก็จางใจ
น้องนางรักจำเหมือนจากกระจอใจนารีสวยสดคนดังลำน้ำคืนฝ่ายจำก็ต้องช้ำแน่นอนต้องก่อนเรือขอลาแม่กันดางามงอนวอนหลวงพ่อโสธรจงดลใจให้ยอดชู
เจ้าอยู่แห่ง
ไหนอยู่ใกล้หรือไกลสุดกรุง
ได้ยินเพลงร้องน้องจงคืนสู่ที่คอยพระครู
ที่บางปะกง
เอาละครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหค่ะ